เนี่ย เช้านี้ก็ มีน้ำเต้าหู้ กินน้ำเต้าหู้อันนี้ นี่ซาลาเปาซาลาเปาทอดแบบซาลาเปาไม่มีไส้ ซาลาเปาแบบน้ำ ปลาท่องโก นี่ปลาท่องโก นี่จะเป็นปลาท่องโก ปลาท่องโก กินกับ น้ำเต้าหู้ ร้อนๆเลย มาจากโรงงานนี่ซาลาเปา ซาลาเปาน่าจะมีหลายลูกอยู่ ซาลาเปา นี่ก็ นี่ก็จะเป็น ไข่นกกระทา ไข่นกกระทาทอด มันทอด มีมันด้วยของทอด มันทอด ไข่นกกระทา มันทอด กินตอนเช้า กินตอนเช้า น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ หลอด คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า